ก็ จริงๆแล้ววันนี้ถ้าไม่ได้รับปากทางพี่พศไว้ก็คงได้พักผ่อนแล้ว จะเข้าโรงพยาบาลก็กลัวเขาไม่ให้ออก ก็เลยต้องซื้อยามาทาน ก็อย่างเมื่อคืนนี้ก็ไม่สามารถทำงานได้เพราะว่า พยายามที่จะฝืนตัวเอง แต่รู้สึกว่ายืนแล้วมันไม่อยู่
อืม
จะล้มอยู่ตลอดเวลาก็ถ้าจะไปหาหมอก็กลัวเขาให้นอนก็เลยแบบหายามาทานแล้วก็เลยนอนอยู่บนรถ นอนอยู่บนรถทีนี้กลับไปบ้าน ก็คิดว่าเออจะไหวไหม ก็ มายังไงก็ต้องมาให้ได้ ก็เลยพยายามพยุงตัวเองมาให้ได้
อืม
อืมแล้วพ่อจะต้องมีไปเช็ค recheck ที่โรงพยาบาลอะไรไหมครับ
<laughs> ก็คงจะ ดูอาการตัวเองอีกก่อนว่ามันดีขึ้นไหมเพราะว่าซื้อยามาทานแล้วถ้าดีขึ้นก็คงจะทานยาไปเรื่อยๆก่อน
อืม
ครับ
แฟนๆก็เป็นห่วงว่าพ่อทำงานหนักทั้งวงแล้วก็งานข้างนอกด้วยจะไหวไหมในเรื่องของการสุขภาพค่ะ
หลายคนเป็นห่วงแฟนๆเป็นห่วง
ครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับFC ทุกๆคนนะครับแฟนคลับทุกคนที่มีความเป็นห่วงเพราะว่าหนึ่งอายุเราก็เยอะแล้ว
ค่ะ
ขับรถเองพาลูกไปทั้งงานราษฎร์งานหลวงเมื่อวานนี้ก็ เสร็จจากงาน ระยองก็ตีไป
สระแก้ว
สระแก้วสระแก้วก็พาลูกมาโกกากอย่างเงี้ยมันก็เลยว่า จริงๆแล้วก็จะไหวไหมคือด้วยความเป็นห่วงว่า FC แฟนคลับมารอลูกมารอเราที่วัด จะลาเลย มันก็ยังไงอยู่กลัวพี่น้องเขาแบบเสียความรู้สึก ก็ยังไงก็ส่งลูกไปถึงที่ก่อนตัวเองยังไงก็ช่างประมาณเนี้ยพอมาถึงที่ก็ อ่ะลูกไปเลยเดี๋ยวพ่อพักผ่อนในรถก็ได้ก็เลยนอนในรถแบบ ไม่รู้ว่าถ้าเป็นอะไรมาก็คงไม่รู้ใครไม่มีใครเห็น
อันจริงเรากลัวไหมพ่อเพราะว่าเรางานเราหนักแล้วเราทำ โหมตลอดเวลา
ก็กลัวนะเพราะว่าก็คือเห็นข่าวหลายๆคนแบบว่าคือน็อกกลางอากาศประมาณเนี้ยแบบว่านอนหลับอยู่เฉยๆแล้วก็ไปเลยประมาณนี้บางทีเราก็
เนาะ
มันจะคุ้มเราไหมแต่บางทีเราก็แต่ปกติถ้าไปกับแม่มันก็จะได้แบ่งกันขับช่วยกันขับ
ค่ะ
แม่ขับครึ่งหนึ่งพ่อขับครึ่งหนึ่งใครเหนื่อยใครนอนอิ่มก็จะประมาณนั้นแต่เมื่อวานนี้คือพ่อก็ตียาวเลยมันก็เลยทั้งท้องเสียแล้วก็ทั้งไม่ได้นอนเลยมันก็เลยทำให้ตัวเองแบบว่าร่างกายแบบ
อืม อืม
ไม่เต็มที่ไม่ไหว
คือทั้งป่วยก็ยังขับรถเองด้วย
ใช่ครับ
อืม
<laughs>
เออ
เรื่องว่าร่างกายก็ไม่ค่อยแบบแข็งแรงช่วงนี้เลยเรื่องของแบบจิตใจเห็นช่วงนี้พ่อแบบโพสต์ดราม่าตัดพ้อบ่อย
ก็
ล่าสุดอืม
<clears throat> มันก็จะมีแบบปัญหาในวงแบบคือบางคนก็ลูกบางคนก็อาจจะพูดง่ายบางคนก็อาจจะ
อืม
ไม่เคารพกฎกติกาคำสั่งก็จะประมาณนั้นคือเราเตือนแล้วก็เตือน หยิบยกต่างๆมาพูดให้เขาแบบว่ามีความรู้สึกว่าเอออยากปรับตัว แต่สรุปแล้วเขาก็ไม่ปรับประมาณเนี้ยก็เอาไม่รู้จะยังไงเราบอกสอนหมดแล้วเอาก็ระบายหน่อยประมาณ
อืมแล้วเขาเห็นที่เราโพสต์
ก็น่าจะเห็นอยู่นะ
มีมาอะไรยังไงนะมีมาพูดคุยอะไรยังไหมครับ
ก็พ่อก็สั่งพักเลยในเมื่อแบบว่าเราบอกเราเตือนแล้วในเมื่อไม่ฟังเราก็โอเคเอาให้ลูกกลับไปพักผ่อนทบทวนตัวเองก่อนนะหรือถ้าตรงไหนที่เขายอมรับในสิ่งที่ลูกเป็นได้ก็ลองไปหาประสบการณ์ที่อื่นดูก็ประมาณนี้
กฎเหล็กที่วงพ่อห้ามเลยห้ามทำก็คือเรื่องของการดื่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับในการดื่มในการทำงานเพราะว่าคือเราเคยเห็นมาแล้วว่าบางคนดื่มบางคนก็ไม่สามารถขึ้นไปทำงานได้
อืม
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 แล้วก็บางคนดื่มก็ออกนอกเรื่อง
อืม
มันก็เลยบางทีดื่มแล้วก็ไปแบบ มีเรื่องกับคนดูหน้าเวทีเพราะด้วยอารมณ์
อืม
ในแอลกอฮอล์ใช่ไหมล่ะบางทีมันระงับสติตัวเองไม่ได้บางทีก็ไปมีเรื่องกับเขามันก็กลายเป็นคนที่เสียก็คือวง
อืม
อืม
ฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าตั้งกฎมาเลยว่า ถ้าคือใครอยากจะอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์ก็คือห้าม ถ้าใครดื่ม ถ้าพ่อรู้ก็คือตัดไปเลย ห้าแรงก็คือหมายถึงว่า6แรง
อืม
ก็คือ3,000ตัดไปเลยวิกนั้นก็คือค่าตัวพวกคุณต้องโดนหัก3,000
อืม
อันนั้น
อืม
ที่ผ่านมาคนโดนเยอะไหมคะ
คือกฎ
เดินเยอะเยอะ
ถือว่าอันนั้นคือกฎเหล็กสุดๆใช่ไหม
เออ
<laughs> ใช่ครับ
ครับพ่อ
มีถึงขั้นไล่ออกจากวงเลยไหมคะ
ก็มีครับก็มีว่าถ้าคือว่าเตือน2-3รอบแล้วก็คือยังไม่พัฒนาตัวเองยังไม่ปรับปรุงก็เอาโอเคก็
อืม
ไปหาประสบการณ์ที่อื่นนะลูกนะก็จะบอกประมาณนี้
พอพ่อโพสต์หลายๆคนสะดุ้งอ่ะเดาเป็นว่าพ่อหมายถึงใครจนบาง
คนคนนี้
ใช่
ครั้งอ่ะเต้าหยองอ่ะหมายถึงเต้าหยองด้วยหรือเปล่า
เออ
<laughs> คือต้าเขาก็จะรู้อยู่ว่าไม่ได้หมายถึงเขาเพราะ
อืม
อืม
ว่าเขาไม่ได้ดื่มเพราะว่าถ้าเรื่องส่วนตัวคือพ่อกับลูกก็จะคุยกันด่าพ่อก็จะด่าลูกเลย
อืม อืม
สอนก็จะสอนลูกเลย
อืม
แต่สำหรับคนอื่นคือเราบอกแล้วเราสอนแล้วเราก็อ่ะโอเค
อืม
ปล่อยให้เขาได้รู้ตัวบ้าง
อืม
เพราะว่าเราเอาจริงอยู่ไม่ใช่ว่าเราแบบว่าเตือนเฉยๆประมาณนี้
อืมพอเราลงดาบอย่างนี้แล้วคนอื่นในวงคือ
อืมมี
ก็มีกลัวเยอะอยู่ครับก็ แบบว่า บางคนก็สารภาพเลยแบบว่าแบบไม่อยากออกไม่อยากไปว่าจะปรับตัวปรุงตัวเองจะประมาณนั้นแหละ
อืมเห็นล่าสุดที่พ่อโพสต์เหมือนแบบว่าไปรับงานนอกเยอะจนบางทีทิ้งวงอันนี้คือพ่อน้อยใจหรือเปล่าที่แบบมีคนคิดว่าพ่อแบบทิ้งวงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะมีหลายๆหลายๆก็มีบางกลุ่มเนี่ยบางกลุ่มคิดว่า
อืม
เอาดีแต่ทาง ละครเอาดีแต่ทางรายการพาแต่ลูกไปนู่นไปนี่แล้ววงตัวเองลูกๆคนอื่นทำไมไม่สนใจไม่ดูแลประมาณเนี้ยแต่คือเขาไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำทุกวันเนี้ยเพื่อเราต้องการแบบว่าขยายฐานหรือให้คนหลายๆกลุ่มที่ไม่รู้จักหมอลำไม่รู้จักระเบียบวาทศิลป์
ละคร อืม
ไม่รู้จักวงเรา
อืม
ให้มารู้จักอย่างน้อยก็เอาเด็กคนนี้เป็นหมอลำเหรอเอาคนนี้อยู่ระเบียบวาทศิลป์เหรอเราก็คือนี่แหละคือเป้าหมายที่เราว่าจุดประสงค์ที่เราอยากที่ทำที่ยอมเหนื่อยทุกวันนี้
อืม พ่ออยากชี้แจงไงเพราะว่าหลายคนเขาแบบอ่ะเหมือนกับว่าพ่อรักไม่เท่ากันบ้างแหละอ่ะทิ้งบ้างแหละอย่างเงี้ย
อืม
ครับบางคนก็อาจจะคิดอย่างนั้นบางคนก็มีความรู้สึกว่ารักแต่เอ็นดูแต่เต้าหยองเอ็นดูแต่เต้าพี่แล้วคนอื่นล่ะ บางคนก็จะคิดประมาณนี้แต่คือบางครั้งสิ่งที่เราทำทุกวันเนี้ย เพื่อต้องการต่อยอดให้ทุกคนน่ะที่บางคนที่ยังคนยังไม่รู้จักเลยที่มาอยู่ระเบียบวาทศิลป์แต่พอ คนมาดูระเบียบวาทะศิลป์แล้วเอามาใกล้ชิดน้องมาใกล้ชิดตุ๊บตับใกล้ชิดเต้าพี่เต้าน้องก็จะทำให้ทุกคนได้รู้จักว่าศิลปินคนนี้อยู่ที่นี่เหรอประมาณนี้แต่คือพ่อก็เข้าชี้แจงกับลูกๆในวงแล้วแหละแต่ลูกในวงคือทุกคนก็คือเข้าใจพ่ออยู่
อืม
อืม
แต่คือคนนอกส่วนมากก็จะมีเขาเรียกว่ากลุ่มคอยมาปั่น
อืม
มาปั่นมาป่วนเพื่อจะให้องค์กรเราแตกแยกให้เขามาเกลียดน้องบ้างเกลียดเต้าพี่บ้างเกลียดคนที่สามารถได้ไปกับพ่อประมาณเนี้ย
อืม
อืมอ่ะต้าวหยองอยากปกป้องอะไรพ่อบ้างคะเพราะว่าพ่อก็โดนหนักเหมือนกัน
ก็ ไม่รู้จะ ทำยังไงก็ บางทีผมเป็นเด็กอ่ะผมพูดไม่ได้
อืม
อืม
บางทีจะขอพ่อก็มีนะ ผมขออะไรได้ไหมขอพูดได้ไหมคือมันอยากพูดแต่ก็พูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคนส่วนมากก็พ่อจะเป็นคนพูดแทน
อืม
อืมก็คือพ่อรักทุกคนเนาะ
อืม อืม
ครับ
พ่อน้อยใจไหมคะเหมือนเราเป็นทำทุกคนเพื่อลูกๆในวงแต่เราก็ยังโดน
โดนวิจารณ์โดนตรงนี้
ว่าโดนวิจารณ์ว่าพ่อทิ้งวงอะไรเงี้ยค่ะแบบคนก็ยังไม่เข้าใจในจุดนี้
ก็ถ้าเป็นคนของเราเองคือเราน้อยใจอยู่
อืม
ครับแต่ถ้าสำหรับคนข้างนอก อันนั้นคือเราไม่ได้ว่าเขาเพราะว่าเขาอาจจะมองอีกมุมหนึ่งแต่สำหรับคนในวงคือเราทำทุกอย่าง
อืม
เหนื่อยทุกวัน ไปสื่อทุกช่อง เพื่ออะไรเพราะว่าทุกคนเขาคนบางคนเขาจะไม่รู้ว่าออกสื่อได้ตังค์ไหมไปรายการนั้นคงจะได้ตังค์เยอะบางคนเขาจะคิดอย่างนั้นแต่คือเราไปทุกวันเนี้ยทำทุกวันเนี้ยเพื่ออยากให้ทุกคนรู้จักคำว่าระเบียบวาทศิลป์รู้จักศิลปินที่ยืนอยู่บนเวทีระเบียบวาทศิลป์นี่คือจุดประสงค์
อืม
ก็เราก็เลยว่าถ้าลูกในวงเราน้อยใจแต่ถ้าเป็นคนอื่นเราไม่ได้น้อยใจ
อืม
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ครับ
ตอนนี้มีกี่คน